สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี วินัย Channel เป็นจังใดบ้างเนาะ เป็นจังใดบ้าง นะ มีผู้ใดได้อยู่บ่เนาะ เข้าบนเข้าล่างเลยนะเข้าบนเข้าล่างเลยนะมีใครได้บ้างไหม นะ เจ๊ฟองเบียร์นะหนักเลยวันนี้เจ้ฟองเบียร์ทั้งบนทั้งล่างนะ เจ้ฟองเบียร์ทั้งบนทั้งล่างนะ มีใครได้บ้างนะ มีเข้าอยู่ นะมีมีเจ้ฟองเบียร์นะเจ้ฟองเบียร์เจ้นุกนะเจ้นุกก็เข้าเจ้ฟองเบียร์ก็เข้า เจ้จินดาก็เข้านะ เลขลับเลขลับก็เข้านะเลขลับก็เข้า นะ แล้วก็ เซียมซี แอดมินที่ที่เสี่ยง เซียมซี ที่ตอนแอดมินไปทำบุญก็เข้านะก็เข้าเหมือนกันนะ <coughs> เดี๋ยวก่อนจะไปดูนะก็ก่อนอื่นฝาก เอฟ ซี ไว้หน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย นะฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยวินัย Channel ฝากดันช่องให้นิดหนึ่งนะฝากดันช่องให้นิดหนึ่งนะ ฝากแชร์ด้วยก็ได้นะ <laughs> นะฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันหน่อยนะ เจ้ฟองเบียร์เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้นะงวดที่แล้วเข้าหกแปดเจ้ฟองเบียร์นะ งวดนี้เจ้ฟองเบียร์ ฟันเก้านะงวดนี้งวดนี้เจ๊เจ้ฟองเบียร์ฟันเก้า ให้เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะ เม็ดเดียวเก้าเจ็ดนะเจ้ฟองเบียร์ เจ้ฟองเบียร์มั่นใจว่าเก้ามาล่างนะมั่นใจว่าเก้ามาล่างแต่ปรากฏว่าเก้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะมาทั้งบนทั้งล่าง เข้าทั้งเก้าสองทั้งห้าเก้านะของเจ้ฟองเบียร์ ก็ใครใครที่ได้ดูคลิปก็ นะตอนสรุปแอดมินก็สรุป นะแอดมินก็สรุปเจ้ฟองเบียร์สรุปทุกสำนัก นะสรุปทุกสำนักแล้วก็ ตอนสุดท้ายตอนตอนท้ายคลิปแอดมินก็ บอกไปด้วยว่าตัวที่แอดมินชอบคือตัวอะไรบ้างนะตัวที่แอดมินชอบมีตัวอะไรบ้างก็แอดมินก็บอก แอดมินชอบห้าสองเก้านะ ชอบห้าสองเก้าชอบสองเก้าสองหก สองเจ็ดแล้วก็สามเจ็ด ที่แอดมินชอบสี่ตัวนะ สอง สองเก้าสองหกสองเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดสี่ตัวที่แอดมินชอบนะ สามตัวแอดมินชอบห้าสองเก้า นะห้าสองเก้า ห้าสองเก้าออกสามตัวท้าย เลขท้ายสามตัวรางวัลลอตเตอรี่สามตัวท้ายตรงๆเลยห้าสองเก้านะ ออกตรงๆเลย แต่แอดมินซื้อข้างบน <laughs> ซื้อห้าสองเก้าข้างบนนะ มันออกข้างล่างห้าสองเก้านะออกออกเลขท้ายสามตัวล่างห้าสองเก้า ก็เลยไม่ได้ได้เฉพาะเก้าสองแอดมินได้เฉพาะเก้าสองนะ ก็ได้พอได้ถูได้ไถไปหน่อยนะ <laughs> นะ เพราะว่าแอดมินแอดมินมั่นใจงวดนี้ คือไม่ไม่สองหกก็สองเก้านี่แหละแอดมินมั่นใจนะว่าไม่สองหกก็สองเก้าต้องมานะ ยิ่งเจ้ฟองเบียร์มั่นใจว่าเก้าจะมาด้วยแอดมินก็เลย อ่ะก็ นั่นแหละมั่นใจว่า สองหกกับสองเก้านี่แหละเพราะว่าหกกับเก้าอาจจะตีลังกานะ สองเก้าก็อาจจะตีลังกาเป็นสองหกอย่างเงี้ยแอดมินก็เลย เพราะว่างวดงวดงวดที่แล้วเนี่ยแอดมินซื้อสามเก้า มันตีลังกาเป็นสามหกอ่ะงวดที่แล้วเนี่ย งวดก่อนปีใหม่อ่ะแอดมินซื้อสามเก้าไปเยอะเลย มันออกสามหกคือมันตีลังกาไงหกเป็นเก้า งวดนี้แอดมินก็เลย ไงแอดมินชอบสองหกก็กลัวตีลังกาเป็นสองเก้าแอดมินก็เลยชอบทั้งสองหกสองเก้าเลยนะ ก็เลยใส่ทั้งสองหกสองเก้าเพราะว่างวดที่แล้วนี่ชอบ ชอบสามเก้ามันออกสามหกนะงวดนี้ ชอบสองหก มันก็อาจจะออกสองเก้าก็เลย ชอบทั้งสองตัวไปเลย แล้วก็หลายสำนักด้วยนะหลายสำนักด้วยที่ให้สองหกสองเก้าเนี่ย นะให้หลายสำนักเลยนะหลายสำนักมาก แล้วเลขก็ดังมากด้วย นะเลขก็ดังมากด้วย นะ แต่ว่าดีดีอย่างหนึ่งนะดีอย่างหนึ่งที่ว่า สองหกเขาอั้นนะสองหกหกสองเขาอั้นแต่สองเก้าเขาไม่อั้นเออแอดมินได้แอดมินได้เก้าสองอ่าได้เก้าสองไม่อั้นเออค่อยยังชั่วหน่อย นะตอนแรกคิดว่าอั้นหมดนะแต่ไม่อั้น เขาอั้นอั้น ห้าเก้าเขาก็อั้นนะ หกหกสองห้าเก้าพวกนี้อั้นหมดเลยนะ แต่ว่าเก้าสองเขาไม่อั้นอ่าแอดมินก็เลยรอดได้เต็มหน่อย <laughs> ได้เต็มหน่อย <coughs> ก็มีของ นะมี เจ้ฟองเบียร์เจ้นุ๊กเจ้จินดา แล้วก็เลขลับแล้วก็ ซี เอ็ม ซี นะเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นให้ดู อย่าอ่าดูยังดูยังเลขลับก่อนอ่ะดูยังเลขลับก่อนนะ เลขลับงวดที่แล้วนี่นะที่แอดนะที่แอดมินปล่อยไปนะ งวดที่แล้วเลขลับเขาเน้นตรงนี้นะทางเน้นนะทางนี้คือกัน เน้นทางนี้งวดที่แล้ว มันออกสามหกกับหกแปดนะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะเลขลับงวดที่แล้ว ทั้งสามหกทั้งหกแปดตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลยงวดที่แล้วนะเลขลับ นะงวดวันที่สามสิบก่อนปีใหม่นะ เรามางวดนี้ แอดมินก็มาปล่อยให้นะ เลขลับนะ สองเก้าสองหก นะนี่คือตัวเน้นก็เข้าเข้าสองเก้าเก้าสองอีกนะ เขาให้สองเก้าแต่ว่ามันออกเก้าสองก็เข้าเป็นตัวกลับนะ แต่ตัวกันไม่เข้านะ ก็คือตัวที่เน้นเข้า เลขลับก็ยังเข้าอยู่อีกนะเลขลับก็ยังเข้าอยู่ นะ แล้วก็ของเดี๋ยว เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นให้ดูของเจนุกเจนุกให้ เจ้ฟองเบียร์ เดี๋ยวจะขึ้นของเจ้ฟองเบียร์ให้ดูว่า เจ้ฟองเบียร์ให้เลขอะไร คนที่ดูคลิปก็ได้ไปนะคนที่ดูคลิปก็ได้ไป แล้วคนที่ดูตอนสรุปแอดมินสรุปให้ก็ได้ไปนะ ท่านใดที่ไม่ได้ดูก็ ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจ <laughs> นะไม่ต้องเสียใจนะ เจ้ฟองเบียร์มี เจ้ฟองเบียร์ฟันเก้านะมีเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดเม็ดเดียว เก้าเจ็ดนะ แล้วก็ของเจนุกให้หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสามแล้วก็มีสองหกหกสองสองเก้าเก้าสอง นะ ของเจนุก แล้วก็ของเจ๊จินดาก็ให้วิ่งหนึ่งกับสองเจ๊จินดาให้วิ่งหนึ่งกับสอง เจ๊จินดาให้ห้าสองเก้า นะห้าสองเก้าเข้าเลขท้ายสามตัวตรงๆเลขห้าสองเก้าเจ๊จินดาลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่นะห้าสองเก้าตรงๆแล้วก็เก้าสองตรงๆของเจ๊จินดาอ่าเก้าสองตรงๆ ของเจ๊จินดาเข้าทั้งสามตัวล่างแล้วก็สองตัวล่างตรงๆนะ ตรงๆเลยทั้งสามตัวทั้งสองตัวเจ๊จินดา เลขลับก็เข้าเป็นสองเก้าเป็นตัวกลับ แล้วใครจำได้ไหม ที่ท่านใดที่ได้ดูคลิปของแอดมินที่ไปทำบุญนะ ที่ไปทำบุญแอดมินเสี่ยงเซียมซี นะแอดมินเสี่ยงเซียมซี เซียมซีมันได้เลขสองหก นะได้เลขสองหก แอดมินก็พูดในคลิปเลยบอกว่า หกกับเก้าตัวเดียวกันนะก็ให้ซื้อสองหกกับสองเก้าเอาไว้นะ ซื้อสองหกกับสองเก้านะ เราเวลาซื้อเราซื้อเราก็ซื้อกลับใช่ไหม สองหกหกสองสองเก้าเก้าสองอย่างเงี้ยก็ได้นะ เพราะว่าแอดมินก็ แอดมินก็ชอบสองหกก็แหละแต่ว่าแอดมินก็กลัวจะเป็นเหมือนงวดที่แล้วไง <laughs> หกตีลังกาแอดมินก็เลยใส่ด้วยเลยงวดนี้นะก็เลยได้มา ก็ดีใจด้วยนะคนที่ดูคลิปคนที่ได้ก็ดีใจด้วยนะคนที่เขาไม่ได้ดูคลิปก็ ไม่เป็นไรนะ <laughs> เอ่อเขาอาจจะหาช่องทางอื่นได้นะหาช่องทางอื่นได้เราก็ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากัน ก็เราก็ให้ เอฟ ซี ของเราที่เหนียวแน่นนะที่เกาะติดสถานการณ์นะไม่ยอมปล่อยเลข อ่า คุณพี่อะไรนะวันนั้นก็คอมเมนต์มาถามแอดมินแอดมินก็ลืมลืมชื่อไป คุณพี่บอกว่ารอรอสรุปตัวเลขนะรอสรุปตัวเลข แต่คุณพี่ได้ดูก็น่าจะได้นะเพราะว่า เพราะว่าแอดมินสรุปตัวเลขไปให้นะตัวที่ชอบนะ นี่เลย ท้ายคลิปไปดูได้เลยนะไปดูได้เลยท้ายคลิปแอดมินสรุปตัวเลขตัวที่ชอบ ห้าสองเก้ากับสามสองเจ็ด นะสองตัวแอดมินก็ชอบสองหกสองเก้า สามเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งแปดสี่เจ็ดแล้วแอดมินก็พูดในคลิปไปด้วยว่า ตัวที่แอดมินชอบมากที่สุดก็คือสองหกสองเก้า สามเจ็ดกับสองเจ็ดแค่สี่ตัว นะสองหกสองเก้าสามเจ็ด อ่าสามเจ็ดกับเจ็ดสอง สี่ตัวนี้ที่แอดมินชอบมากที่สุดนะ ก็ซื้อไปซื้อกลับนะ ซื้อสองเก้าเก้าสอง ก็ได้เต็มเต็มนะได้เต็มเต็ม ก็แอดมินก็ได้อยู่นะได้อยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าแอดมินไม่ใช่คน ไม่ใช่คนซื้อหวยเยอะนะ ถ้าเป็นคนที่เขา ที่เขาชอบเล่นหวยจริงๆอ่ะอ่าที่คนเขาซื้อกันถูกทิ้งหลายแสนอย่างนั้นน่ะ นะเขาลงทุนกันตัวหนึ่งหลายพัน นะ แต่แอดมินแอดมินไม่มีตังค์ซื้ออย่างนั้นหรอกนะ แอดมินก็ซื้อแค่พอได้ฟังพอได้ลุ้นนะพอได้ฟังได้ลุ้น แต่ตัวที่ชอบก็เนี่ย ห้าสองเก้าเนี่ยแล้วเลขท้ายรางวัลลอตเตอรี่อ่ะตรงๆเลยห้าสองเก้าเนี่ย นะห้าสองเก้าเนี่ยเลขท้ายรางวัลลอตเตอรี่ตรงๆเลยที่แอดมินชอบนะ แอดมินก็ซื้อนะซื้อของเอกชนน่ะ นะ จะพูดไอ้นั่นก็ไม่ได้ต้องพูดเอกชนนะ พูดรัฐบาลลอตเตอรี่รัฐบาลแล้วก็ต้องพูดเอกชนนะ เอกชนก็ นี่แอดมินซื้ออย่างนี้เลยห้าสองเก้าอย่างนี้เลย นะห้าสองเก้าอย่างนี้เลยตัวเดียวโดดๆเลยนะ แล้วก็ซื้อสองหกสองเก้า แล้วก็เก้าสองหกสองนะแอดมินซื้อ ก็ได้ได้ เสียดายที่ว่าข้างบนไอ้ไอ้รางวัลที่หนึ่งมันน่าจะเป็น รางวัลที่หนึ่งมันน่าจะเป็น ห้าสองเก้าหรือว่าหนึ่งหรือว่าสองห้าเก้าจะได้ได้ข้างบนด้วยนะ เพราะว่าลอตเตอรี่หาไม่ได้หายังไงก็หาไม่ได้ ไปดูกี่ที่กี่ที่ก็ไม่มีนะ แถมแพงด้วยใบละสองร้อยยี่สิบยังหาไม่ได้เลยนะ ห้าสองห้าสองเก้าห้าสองหกแอดมินไปหาหาไม่ได้เลย ถ้าไม่งั้นจะได้ลอตเตอรี่ด้วย <laughs> มันหาไม่ได้จริงๆนะ วันนี้ก็มาดีใจกับ เอฟ ซี นะดีใจกับ เอฟ ซี ที่ได้นะท่านใดที่เข้ามาดูก็ ก็ดีใจด้วยนะที่ได้ มีเงินมีทองใช้กันปีใหม่นะ แล้วท่านใดที่ ไม่ได้มาดูก็ ไม่เป็นไรก็เอาไว้งวดหน้างวดหน้าก็เข้ามาดูบ้างก็ <laughs> นะเพื่อจะได้กันบ้างนะเพื่อจะได้กันบ้าง วันนี้ก็มาแค่นี้แหละนะมายินดีกับ เอฟ ซี ที่ได้นะมายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยวินัย Channel นะฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อย นะ ฝากดันช่องให้นิดหนึ่งนะ <laughs> นะรักน้อยๆนะไม่ต้องรักมากแต่ขอให้รักนานๆนะ <laughs> นะ ก็ยืมก็ยืมพี่สายันมาใช้หน่อย <laughs> อ่ะครับวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละนะ ไงก็เดี๋ยวงวดหน้า มาลุ้นกันต่อมาเจอกันใหม่นะแอดมินจะตามมาด้วยนะเลขลับน่ะ แอดมินจะตามมาด้วยเลขลับนะ เลขลับแอดมินจะตามมาให้ด้วยนะเลขลับ นะ สามหกหกแปดนะวันนี้มาสองเก้าเก้าสองนะ เดี๋ยวแอดมินจะตามให้ด้วยเลขลับ แต่เขาก็ไม่ยอมบอกนะว่าว่าเลขลับมาจากไหนเขาบอกว่าถ้าถ้าบอกก็มันก็ไม่ลับเขาว่างั้นนะแอดมินก็เออไม่เป็นไรขอให้หวยมันเข้าก็พอนะให้หวยมันเข้าก็พอ โอเควันนี้ก็เอาแค่นี้นะมายินดีเฉยๆแล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะมีสุขภาพแข็งร่างกายแข็งแรงนะ มีเงินมีทองใช้กันนะไม่ขัดไม่สนทำอะไรก็ให้ระวังกันนิดนึงนะช่วงนี้ โควิดก็เริ่มกลับมาระบาดกันอีกแล้วก็ ขอให้ดูแลตัวเองกันด้วยนะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ